อาจารย์สิปกรโสภิตสกล Mor-A แพทย์แผนไทยกับการกดนวดรักษาตามแนวเส้นประธานสิบนะครับ ใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเล่า ประวัติของอาจารย์สิปกรโสภิตสกลนะครับซึ่งผมเองก็ได้ร่ำเรียนมากับอาจารย์แล้วก็เป็นลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับที่มีโอกาสใกล้ชิดอาจารย์และอาจารย์ก็อนุญาตให้สอนการกดนวดตามแนวเส้นประธานสิบนะครับโดย ตัวของอาจารย์สิปกรโสภิตสกลนี้ครับท่านก็เคยเป็นอนุกรรมการ นะครับใน เกี่ยวกับการนวดไทยของสภาการแพทย์แผนไทยของเรานะครับมาค่อนข้างจะนานนะครับตอนนี้อาจารย์สิปกร โสภิตสกลท่านได้จากเราไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเองก็เสียใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะฮะประวัติของอาจารย์สิปกรตามที่ได้ติดตามอาจารย์แล้วอาจารย์ก็เล่าให้ฟังนะครับบางครั้งอาจจะลืมบ้างแต่เท่าที่จำได้นะครับอาจารย์ก็จะถ่ายทอดต่างๆให้ฟังนะครับ ตัว อาจารย์เองนะครับ จุดเริ่มต้นจุดอักเหนะครับคืออาจารย์ก็อุบัติเหตุนะครับแล้วก็ปวดหลังยาวนานเป็นเวลาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็รักษาที่ไหนก็ไม่หายจนมีหลายท่านมีท่านหนึ่งนะครับก็แนะนำให้ไปเจออาจารย์แพทย์แผนไทยนะครับชื่อว่ากงเหลือนะครับตัวกงเหลือเอง อพออาจารย์ศิปกรได้ไปเจอกงเหลือนะครับกงเหลือก็กดให้กับอาจารย์ศิปกรไม่กี่จุดนะครับอาจารย์ ศิปกรเล่าให้ฟังว่ากงเหลือกดไม่กี่จุดเลย Mor-A แล้วอาจารย์ก็หายเลยนะครับหายปวดหลังแบบปาฏิหาริย์เลยทำให้อาจารย์ศิปกรนะครับมีความเชื่อมีความศรัทธาในวิชานี้นะครับการกดเส้นประธานสิบนะฮะแล้วก็ได้ตามไปเรียนกับอาจารย์กงเหลือแล้วก็ได้สนิทกับกงเหลือ มา ค่อนข้างดีนะครับตัวตัวกงเหลือเองนะครับท่านก็เป็น แพทย์แผนไทยที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของเวชกรรมไทยรวมถึงเรื่องของการกดนวดตามเส้นประธานสิบตามหลักเส้นประธานสิบนะการกดนวดตามเส้นประธานสิบนะครับเราก็จะเห็นลาย ที่สารลายที่วัดโพนะครับที่เป็นแผนการนวด นะครับการนวดแบบเส้นประธานสิบก็คือนวดตามแนวของฝาผนังวัดโพนะครับตามศาลาที่บอกมานี่แหละครับนะฮะอาจารย์กงเหลือเองนะครับท่านเล่าให้ฟังนะครับว่าในบั้นปลายของกงเหลือเองนะครับท่านเชี่ยวชาญชำนาญเรื่องของตำรับตำรามากท่านเหลือแค่กระดาษใบเดียวนะครับที่เหลือตำรับตำรานั้นเอาไว้ที่เจดีย์นะครับท่านก็ชำนาญกงเหลือก็เป็นอาจารย์แพทย์แผนไทยท่านหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสได้เรียนมากับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนะอาจารย์ศิวกรนะครับตอนที่ นอกจากอาจารย์สิปกรเอง ได้เรียนกับกงเหลือแล้วตอนที่อาจารย์สิปกรนั้นทำงานเปิดร้านนวดอยู่ที่หาดใหญ่นะครับอาจารย์ว่าช่วงนั้นมีเวลาว่างตำรับตำราการแพทย์แผนไทยเกี่ยวกับการนวดการจุดต่างๆก็ได้ศึกษาแล้วก็มาทดลองกับคนไข้แล้วได้ผลเป็นอย่างดีเลยนะครับจน มีความเชี่ยวชาญนะครับหลังจากนั้นอาจารย์สิปกรเองก็ได้รู้จักกับอาจารย์ประโยชน์บุญสินสุขนะครับอาจารย์ประโยชน์อาจารย์ประโยชน์บุญสินสุขนะครับท่านก็เป็นอาจารย์ประจำคณะกายภาพนะฮะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะครับทำให้อาจารย์ประโยชน์เองนะครับนำเอาเรื่องการกด การกดนวดตามแนวเส้นประธานสิบที่วิชาที่อาจารย์สิปกรนี้นะครับมีแล้วก็เอาไปสอนในคณะกายภาพบำบัดนะครับมาถึงผมเองนะครับทำไมผมถึงหลงไหลนะครับหรือมีความศรัทธาในการรักษาด้วยหลักเส้นประธานสิบนะครับผมเองก็จบหลักสูตรนะครับการแพทย์แผนตะวันออกมรังสิตนะครับเกียรตินิยมเป็นรุ่นที่สองของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับนะฮะผมเองก็ได้เรียนนวดเหมือนกับนักศึกษาท่านอื่นๆตามหลักสูตรของคณะนะก็จบมานะครับพอผมจบนะเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับอาจารย์ในคณะก็ได้เชิญอาจารย์ศิปกรมาสอนอบรมให้นะครับในตอนนั้นนะครับมีเพื่อนๆรุ่นเดียวกันประมาณยี่สิบคนอาจารย์ก็พูดไปนะครับอาจารย์ก็พูดว่าเส้นอิทาเป็นยังไงอินพิลาไปยังไงนะครับหลักการนวดเส้นประธานสิบเป็นแบบไหนยังไงนะผมเองก็ได้ฟังได้ฟังได้ฟังเสร็จปุ๊บสิ่งที่มันเป็นจุดเปลี่ยนของผมก็คือตอนที่อาจารย์หา subject หรือนะครับเป็นคนสาธิตที่จะทำให้อาจารย์นวดนะครับอาจารย์เองก็ผมเองในใจปุ๊บผมขอสมัครเลยครับแล้วก็อาจารย์ก็ตรวจ เอส แอล อาร์ ที test อาจารย์ก็บอกว่าหลังทำไมตึงจังเลยนะครับแต่ในใจรู้ไหมครับว่าผมเองเนี่ยปวดหลังมาอย่างยาวนานแล้วหาใครแก้ไม่ได้เลยนะครับอาจารย์เองกดท้องผมแค่จุดสองจุดเชื่อไหมครับว่าอาการปวดที่มาเป็นมาอย่างยาวนานนั้นผมหายเป็นปลิดทิ้งเลยทำให้ผมเองรักในวิชารักในศรัทธาในหลักการของอาจารย์อาจารย์ก็พูดพูดพูดไปนะครับว่าคนที่อยากจะเรียนรู้กับอาจารย์นั้นมันมีเยอะเลยแต่ใครจะเอาจริงเอาจังมีไม่กี่คนหรอกนะครับในใจผมเองผมก็พูดผมนึกในใจว่าอาจารย์คอยดูนะผมเองนี่แหละจะเอาวิชาของอาจารย์ให้ได้นะครับแล้วไม่พอเรียนแค่ช่วงช่วงเช้าไม่กี่วันเองนะครับไม่ช่วงเช้าไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับอาจจะพูดผิดไปนะฮะไม่เรียนตอนเช้าไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับตอนเย็นก็มีรุ่นน้องนะครับประมาณรุ่นที่สามนะฮะก็ปวดหลังนะฮะแล้วก็มาให้ผมนวดให้ นะครับผมเองก็ใช้วิชาเหมือน จากที่เรียนมาไม่กี่ชั่วโมงกดตามหลักการของอาจารย์ศิปกรที่สอนให้ในห้องเรียนนะครับปรากฏว่า น้องๆที่มาเป็นมารักษากับเราเองนะครับเขาก็หายหายง่ายๆเลยเอ้าผมเองก็คิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอใช้เวลาไม่นานมันก็หาย ตอนนั้นก็เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะแพทย์แผนตะวันออกมอรังสิตนะครับผมเองก็ลุยเลยนะครับหลังจากนั้นก็ลุยนะครับ subject ผมมีตั้งแต่แม่บ้านมียามนักการมีทุกคนเลยนะที่เข้ามานะครับสี่ห้าเดือนหกเดือนนี้ผมลุยอย่างเต็มที่เลยบุคคลภายนอกก็มานะครับก็เอาวิชาที่อาจารย์สอนให้ไม่กี่ชั่วโมงนั้นก็ค่อยมาฝึกปฏิบัติมาเรื่อยๆนะครับก็พบว่ามันหาย จนผมเองนะครับได้มีโอกาสได้เชิญไปเป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลป่าตองจังหวัดภูเก็ตก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับโรงพยาบาลนะครับหลังจากนั้นก็มาทำงานอยู่ที่มอรังสิตอีกครั้งหนึ่งแล้วในที่สุดอาจารย์ศิวกรนะครับก็นะอนุญาตให้ผมเป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับเรื่องของเส้นประธานสิบแล้วก็ให้เป็นวิทยากรพิเศษนะครับสอนให้กับสมาคมสปาสมุยหลายครั้งเลยจนมีลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างเยอะอยู่ที่สมุยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะผมเองก็มาทำณัฐปราชญ์คลินิกแพทย์แผนไทยโดยตรงนะครับจนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบสาม มาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันนี้ก็ช่วยคนได้เยอะมากมายเลยแล้วก็มีความ ชำนาญนะครับเกี่ยวกับการกดเส้นประธานสิบผมเองก็เลยได้ทำคลิปการสอนนะครับ เช่นนะครับการกดเส้นอีทาปิงคาราจนถึงสันตคาบรคารัตคายังไงใน อี พี ที่หนึ่งนะครับหนึ่งถึงสิบสามนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสี่นะครับ อี พี ที่สิบห้า สิบหกก็เป็นเรื่องของการ advance หรือการแก้อาการไปแล้วนะครับก็อยากจะให้ผู้ที่สนใจนะครับเปิดใจเรียนรู้ว่าการกดตามหลักแนวเส้นประธานสิบนั้นเป็นอย่างไรค่อนข้างจะแตกต่างกับการนวดอื่นที่เราได้เรียนมานะครับก็ฝากทุกท่านไว้แล้วก็ท่านใดที่สงสัยอะไรยังไงนะครับก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับก็ฝากทุกท่านไว้นะครับก็ ต้องใส่ความอาศัยความชำนาญในการกดแล้วท่านจะรักษาได้เองนะครับความรู้ต่างๆที่ท่านมีก็เอาไปช่วย เพื่อนมนุษย์ของเรานะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ